ไม้ที่เราจะมาเฮ็ดเราต้องทำการเจียก่อนนะครับ หรือว่าขัดก่อนนะครับใส่กบหรือว่าใส่เครื่องมือต่างๆนี่
อ๋อครับ
เฮ็ดให้แผ่นไม้มันเรียบที่สุดนะครับจั่งสิสามารถแบบว่าเฮ็ดได้ครับแล้วครับชิ้นงานเรามันจั่งสิเรียบ
อ๋อ
แม่นบ่อาจารย์ครับ
นะครับ
อ๋อ
เส้น
ชิ้นงาน
ครับ
ยางตัวนี้เขาขัดให้ละเอียดแม่นบ่ครับผม
เรามันจั่งสิได้คุณภาพ
แล้วแล้วแล้ว
แม่นครับต้องใช้ครับ
แล้วแล้วแล้วตัวนี้วิธีขึ้นมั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 นเกี่ยวกันบ่ครับว่ากว้างกว้างขนาดไหนจั่งซี้นะครับ
อ๋อ เกี่ยวครับผมอ่าเริ่มแรกนะครับเราต้องกะระยะก่อนระยะของย่องหน้านี่ย่องหน้า
อ๋อ อ๋อครับครับ
กับย่องหลังนะครับ
อ๋อครับ
ว่าเราจะเอาจักเส้น
ยองยอง
นะครับ
ยองหน้านี่หมายความว่าตัวตัวที่หมายไว้นี่แม่นบ่ครับ
อยู่กับ ครับอยู่กับเต่าพินหรือว่าอยู่กับโตพินครับย่องหลังนี่โตที่มันอยู่กับข้อพินนี่ครับนี่ส่วนข้อพิน
อ๋อ โอ้กับข้อพิณ ครับอ๋อ
แมนครับ
บาดนี้ความยาวมันเท่าใดครับจากนี้ไป
ความยาวมีตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ จนถึงยี่สิบสามนิ้วครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ดนิ้วถึง
ครับถ้ายี่สิบสามนี่ถือว่าพินเป็นพินที่ข้อยาวเติบแล้วครับ
ถึงยี่สิบสาม อ๋อครับ
ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็นิยมกันยี่สิบเอ็ดเส้นครับยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งสินะครับ
อ๋อครับครับ
นี่ครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
โอ้โอ้หมายหมายความว่านี่สมมุติว่าเราเฮ็ดนี่ขึ้นอยู่กับผู้เราสิมักทรงว่าเอาส่ำใดเอาน้อยเอาใหญ่ส่ำใด
ขึ้นยุค แมนครับ แมนแมนครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดแผ่นไม้ที่เราเอามานำครับถ้าเป็นแผ่นไม้ใหญ่แบบนี้
อ๋อครับ
อ่ะท่านได้ฝากไว้อยู่นี่
เราก็จะสามารถเฮ็ดพิณที่มันมีความยาวได้ข้อยาวได้
สาธิตงาน
ครับแต่ว่าที่นิยมมากที่สุดก็ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดเส้นครึ่งยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งแล้วก็ยี่สิบสองนิ้วนี่คือมีที่นิยมที่สุดแล้วครับ
อ๋อครับครับครับ ครับแล้วความกว้างของข้อมันนี่เด้ครับ
อ่าที่ผมใส่คือ
ใส่ทั่วไป
ผมใส่ความกว้างตอนตอนขึ้นทรงนี่ผมใส่ห้าเส้น
โอ้หาเส้น
ครับ เพื่อแต่งครับ
โอ้เพื่อแต่งเพื่อแต่งโอ้ครับเข้าใจครับครับ
เพื่อแต่งเข้ามา แม่นครับ
ครับเข้าใจ
อ่า แล้วก็อ่าเราจะยึดเอาการขึ้นทรงที่ยึดเอาสามเส้นนี่เป็นหลัก ก็คือหาเส้นกลางแผ่นก่อนนะครับหาเส้นกลางมาให้ได้หนึ่งหนึ่งเส้นครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เฮานะครับ วัดจากตรงนี้ครับ วัดวัดจากเส้นอ่ากลางนี่ออกไปฝั่งละ สองจุดห้า ครับ
ครับครับ
อ่าจะเป็นห้าเส้น แล้วเฮาก็ขีดให้ได้ช่องสอง สองจุดห้า เส้นนี่ให้ได้สามเส้นแบบนี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
ละ เฮาก็ออกแบบได้ แต่ต้องยึดย่องหน้าย่องหลัง แล้วก็สามเส้นนี้เป็นหลัก
โอ้ครับครับครับ
ครับ ส่วนความกว้างของเต้าพิณนี่เฮาสามารถอ่าออกแบบให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ขนาดของไม้เฮา
ครับ
ครับ แต่ว่าให้สมส่วนกันกับสามเส้นนี้
ครับครับครับ
บาดนี้ อ่าย่องหน้าย่องหลังตรงกันแล้ว เต้าพิณมันจะสมบูรณ์เองครับ มันสิใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับสิเป็นทรงอื่นก็ได้นอกเหนือจากนี้ก็ได้
อ๋อครับครับ อ๋อครับ
เอาจังซี่จังซี่
แล้ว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 ที่นี่ครับเวลาอันอันเอาเราเอาหยังจ่อนะครับเราเอาหยังจ่อเราเอาหยังจ่อครับ
ว่าว่า
อ๋อ
สัมภาษณ์อยู่
จะเป็นเลื่อยไฟฟ้าครับ หรือว่าจะเป็นอ่าจิ๊กซอว์ครับ
สว่าน
ร้อยเตอร์ร้อยเตอร์ได้ไหมเนาะ
สว่านหรือเราเตอร์โอ้ครับครับ
เราเตอร์ แม่น
เอาจังซี่ก่อนนี้สัมภาษณ์ขอเบรกไปก่อนเด้อเจ้านายให้แทกให้แน่ก่อนบ้านนี้ก็ไปสัมภาษณ์ดูพวกผมก็สิเดือยสิหยังงานมันสิเดินไปนำ
ครับ ครับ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 โอเคโอเคครับ
มันสิมันมันสิบ่กักไปจังซี่
ครับโอเคครับโอเคครับ
ปัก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 เลยขีดเลย แม่นบ่ล่ะ เอาแบบนั้นเลยสาม
ครับโอเคแล้วแล้วแล้วที่นี่อาจารย์ ช่วงช่วงจอนี่คือเฮาเฮ็ดแล้วแม่นบ่นั่น
ครับตอนนั้นที่เส้นทรงแล้วครับ
โอ้ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการจอเนาะครับเนาะ อ้าวครับ อ้าวการจอนี่ ครับมื้อนี้ เพิ่นมาจากจังหวัดเพิ่นได้ครับเพิ่นมาสอนอบรมบ้านหัวดอนทรายมูลเนาะครับเนาะชมรมผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับ บ้านหัวดอนทรายมูลตำบล ตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้วิธีการเจาะ เจาะยากบ่ครับนี่เจาะยากบ่
ยากครับมันต้องพิถีพิถันเป็นงานละเอียด
โอ้
แตกบ่ได้เลย
ครับครับโอ้โอเคโอเค
มันต้องคอยเฮ็ดคอยหยังไปผีผามบ่ได้ครับ
อ๋อ อ่าโอเค
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ครับพี่น้องครับนี่วิธีการเจาะครับครับเพิ่นแบ่งเส้นอย่างดีแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะครับ ครับผู้เข้าอบรมมื้อนี้ก็มีอยู่ยี่สิบคนเนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆครับครับ แล้วโอ้ตัวนี้แล้วแล้วครับนี่ตัวนี้แล้วแล้วครับนี่ อ่าตัวนี้แล้วแล้วครับนี่
นั่น
ลึกประมาณ
พี่พญามาดิ
ตัวนี้ลึกประมาณหลายปานใดครับนี่
ก้อนใต้รถเลย
สี่เส้นครับ
โอ้ความสี่เส้น
กูก็งอนอนหกงอ
อ่าโอเคครับ โอเค
เฮ็ดได้เพิ่นบอก
อืม
อยากเรียนเรียนลูกเรียน
ครับ อันมามามาชมอันที่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้เป็นพิณแปลกเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
กระโปบักพร้าวได้นี่ครับกระโปบักพร้าว
อืมครับโอ้ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของตำบลทรายมูลเด้อครับเด้อนี่เด้อครับนี่
ตัวตัวนี้เดี๋ยวให้เพิ่นจับ
เอ่อของชมรมผู้เฒ่า
อืม
ตำบลทรายมูลบ้านหัวดอนครับ
ครับผม หัวดอนเหนือ
มีหลากหลายครับ
เดี๋ยวเพิ่นกำลัง
โอ้โอเคเลยครับโอ้งามเลยครับคุณ
งามบ่ครับ อืมลักษณะ
เบากระเบาครับ เสียงดีบ่ครับนี่เสียงดีบ่ครับนี่
กิน เพิ่นว่าดีอาอาจารย์น้องๆ
โอ้ โอเค
อืมน้องๆอาจารย์พินเพิ่น
เอาเอาซ้ำซ้ำซ้ำเพิ่นแต่งแล้วเนาะครับเฮามาเบิ่งเฮามาชมโพูนพิณครับ
ใช้เสียง แม่นครับ ครับตัวนี้อ่าสัญญาตัวนี้
หลายครับ หลายหลาก
ไม่เงียบแน่
อืม
ของอีสาน
ครับ ห้วยบ้านหัวดอนทรายมูลบ่ธรรมดาตัวครับมีฮอดอันนี้ก็แสดงว่าเป็นเลือดศิลปิน
ครับแม่น
วัฒนธรรมต่างๆนี่ สิเป็นเบิดได้นี่เนาะครับเนาะ
คือของเก่าครับไม่งำเงียบไม่ยุ่งเลยครับ
นี่มัดโอ้
ไม่กำเจียนเลยครับนี่ครับ
ครับครับหาหาหาเบิ่งยากเด้อครับเด้อ
อืมโมเมนต์ของ หายากครับ
หาเบิ่งยาก
ที่บ่มี
อันอันแนวนี้เขาเฮ็ดจังไดครับนี่เขาตีจังไดเนาะ
โอ้
ครับ สุดยอดเอาเอาลองใหม่งับแงบเบิ่งครับ
ลองไปงำเงียบบ่ครับอาจารย์เดียว
เอาพอดีพอพอดีใส่กันเอา
พอดีเอาอาจารย์ครับ
นี่พิณกระโปงได้ครับดังดีบ่ครับ
นี่เสียงมันก็เงียบเลยครับ
อ้าวเบิ่งลีลาครับ ไม้งำแงบ โอ้โห โอ้ยพี่น้องสุดยอดสุดยอด
นี่คือเสียงของชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
ตั้งมาแล้ว สี่ปีแล้วครับผมตั้งแต่พศหกสิบครับ
โอ้ครับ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 
จดทะเบียนถูกต้องไหมครับนี่ครับ
ครับผม แสดงว่าพิณกระโปนี่ครับเป็นของชมรมผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นเบิด
อ๋อ
คือสร้าง
ถือว่าถือว่าในประเทศนี่คือที่มีมีหมองเดียวนี่นะครับเป็นพิณกระโป
ครับผมกำลังที่ให้หัวหน้าเพิ่นไปจดลิขสิทธิ์พิณกระโป
โอ้ครับครับครับ
แล้วก็บ่มีไผเฮ็ด แย่งเฮ็ดสิ่งไรเพราะว่าผมสิไปจด ลงทะเบียนเป็นของชมรมผู้สูงอายุ
ครับ อ้าวครับครับครับขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายเดี๋ยวเรามาชมพิณอีก
ครับผมครับผม
ไปเรื่อยๆครับ โอ้อุปกรณ์เพิ่นครับนี่ครับ เฮ็ดแล้วเป็นออกมาจังซี่ครับไม้ที่ ที่จอบางหันเนาะครับเนาะ
ตัวนี้อ่าจากสร้างทางมาจากสารคามครับ
อ่ะ โอ้สร้างมาจากสารคาม
อาจารย์บอมครับสารคาม
โอ้ครับครับครับ
อ่า
นี่ก็เป็น
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่มาสอน ให้ กับชมรมกลุ่ม
อันนี้เป็นของมาจากสารคาม
ผู้เฒ่าสูงอายุ
อันนี้เป็นสร้างมาจากอ่าจังหวัดชัยภูมิครับ ตัวนี้เป็นไม้ดู
อ้าวครับครับ โอ้มาหมองเดียวนี่ได้เบิ่งหลายสร้างเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็
เออคุ้มค่าครับคุ้มค่า
ก็มีมีตัวใดก็เอาเอามาให้เบิ่งนะครับ
โอ้เอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับเนาะ
นี่ครับคือ
ครับผม
อาจารย์ฝึกสอน
ครับ
พึ่งเพิ่น
แสดงว่า แสดงว่าเพิ่นมาสอนด้วยใจจริง
คัดสอนชมรมผู้สูงอายุเฮา
ครับ
ปีแรก
ครับ
แล้วก็ ชมรมแรก
ครับ
ของจังหวัดอุบลเฮา
ครับเพราะว่าเพิ่น
แม่นบ่พระอาจารย์เนาะครับ
เพิ่นเอามาให้เบิ่งวัดสู่สู่สู่อาจารย์ตัวนี้มาจากไสเนาะ
ตัวนี้เป็น ไม้ไม้พยุงครับ
โอ้ไม้พยุงไม้พยุง
ตัวนี้หลายปีแล้ว ตั้งแต่ซื้อมานี่น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียน
โอ้ย อ่า
หลังจากมีพิณ
อ่าของสร้าง
ไม่ไปยุ่งเนาะ อืม
ของสร้างอยู่ทางกาฬสินธุ์ครับตัวนี้
นี่บอกครับ
ครับพิณแต่กบจะเข้าจะเป็นสี่สายครับ สี่สายมีสวิตช์
อื
นะครับ มีสวิตช์ปรับเสียงทุ้มแหลมได้
ม โอ้ครับครับ
เอาเอาตามมากเลยแมนครับแมน
อ๋อครับครับครับ
จะเป็นประยุกต์แล้วครับนี่เมืองเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเข้ามาจะเป็นของกีตาร์
กระโทษเถอะผมถามเนี่ยครับว่าสมมุติว่าเฮาไปดีดใส่กีตาร์สากลนี่มันมันมันได้บ่ครับพิณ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 โบราณเฮาคือคือคู่มือเด้อพิณประยุกต์คู่มือนี่ครับมันได้บ่
ได้ได้ได้ครับได้
อ๋อได้
ได้ครับได้
บ่แม่นมาสิดีใส่ภาคไหนก็ได้
ครับขออนุญาตอีพอ
ได้ครับเพราะว่า ช่วงเสียงจะจะต่อ
อีพอนี่เพิ่นเพิ่นมาแต่ไกลเด้อครับนี่เพิ่นมาเข้าร่วมประชุมนำครับ
ครับมาแต่อำเภอเดชครับ
อ่ามาแต่มาแต่ไสครับ
มาแต่อำเภอเดชครับอ่ามาแต่อำเภอเดช
โอ้ นั่นครับเพิ่น
ยังจังไดมาว่าซั่นเนาะ
เดินทางชั่วโมงหนึ่งพอดี
เป็นเป็นหยังจังไดมาครับอบรม
เอ่อเบิ่งทางทีวีเห็นผู้อำนวยการก็เห็นชมรมผู้สูงอายุนี่ก็ได้
กับผู้ตีแม่กับเมีย
สนใจนะมักมักก็ได้มา
โอ้ครับครับครับ
เล่นบ่เป็นดอกมักมิแต่ใจมัก
โอ้ย คือกันนั่นล่ะครับ
มานี่มีแต่กำไรบ่มีขาดทุนมีแต่พ่อพี่น้องอ่า
อ๋อครับ อืม
ครับ
ครับอีกอีกอีกจักหน่อย
แต่ว่าส่วนตัวนี้ก็ของเป็นเอกลักษณ์บ้านเฮานะครับ เป็นเอกลักษณ์บ้านเฮา
โอ้โอ้
ทางสองสายครับ
โอ้ยพิณสองสายพี่น้องเคยเห็นบ่เนี่ยครับ
อ่า อ่า
โทษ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 ครับผมถามจักน้อยว่าพิณดวงนี่มาจากไสต้นตำรับ
พิณพิณดวงนี่นะถ้าเป็นต้นตำรับต้นแบบจริงๆก็คือของคุณพ่อทองใสทับถนนครับ
โอ้คุณพ่อต้องสายเฮานี่ตัวสนา
ครับ แต่ว่าคน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นคือสิบ่ว่าเนาะเพราะว่าเฮา เฮาเฮาทำประโยชน์เพื่อสังคมอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นคือสิบ่ว่าเอามาออกรายการ
ครับคือแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลูกศิษย์เพิ่นเฮ็ดครับ
อ๋อครับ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า อ่ากวางบ้านศิลป์ครับผม
โอ้
กวางบ้านศิลป์และพิณ เพิ่นเฮ็ดพิณสองสายขึ้นมานะครับ
อืม
นี่ก็ทรงนี้ครับแต่ว่า
ครับ
ต้นแบบก็คือคุณพ่อทองใสเป็นเป็นต้นแบบ
โอ้ครับครับ
นะครับเป็นปราชญ์ อ่าเมืองอุบลก็ว่าได้เป็นคน
โอ้ครับครับ
อ่าคือมือพิณระดับประเทศ นะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นครูบาอาจารย์ ที่ให้ความรู้
ครับ
นะครับ
เมื่อวานนี้ผมผมได้ยินผอ.เพิ่นว่าสิเฮ็ดเมืองอุบลเป็นเมืองพิณ
ก็ครับถ้าเป็นไปได้เราต้องมาซอยกันครับ
โอ้
ซอยกันอนุรักษ์
ซอยซอยซอยครับเพราะว่าตำบลทรายมูล ของของของพี่น้องอยู่เดียวนี่คือ เบิ่ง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 การซอยเออเบิ่งการซอยกันครับ ต้องเป็นได้แน่นอนครับ ผมคิดว่าต้องเป็นได้แน่นอน
แม่นครับ
อุบลเมืองพิณนี่เป็นได้อาจารย์
อ่าเข้มแข็งมากครับเดี๋ยวนี้มีศักยภาพสูงครับ
เออ แม่นครับ อ่า
แต่ว่าเราต้องซอยกันร่วมมือกันสามัคคีกันครับ
ครับ คือคือคือจุดประสงค์อยู่เดียวนี่หมายความว่า มาเรียนอยู่เดียวนี่คือหมายความว่า อยากสืบทอดต่อไปให้กับลูกกับหลานเพราะว่าผู้เขาสนใจหลายอยู่นะนะครับ ผมคิดว่า กลุ่มนี้สิเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งให้เป็นเมืองพิณให้ได้เมืองอุบลนะครับ
จากที่ได้คุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับในในการเฮ็ดโครงการนี้นะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเพิ่นให้ความสำคัญและก็ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง แต่ ฟังจากเสียงผู้ใหญ่แล้ว น่าจะไม่เป็นครั้งที่หนึ่ง เราน่าจะไปตาม ชุมชนอื่นๆ ที่เขาให้ความสนใจ
โอ้ครับครับ
เพื่อเพื่อเพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคมเพื่อ อ่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับบ่เป็นแค่เยาวชนเท่านั้นนะครับผม
ครับ ครับครับ
ก็คือ เข้ามาเห็น โครงการครั้งที่หนึ่งเนี่ยอยู่บ้านไส้มูลเฮา ผู้ชมรมผู้สูงอายุเพิ่นอู้มีศักยภาพเฮ็ดก็คิดว่าผู้สูงอายุชุมชนอื่นก็น่าจะมีศักยภาพคือกันก็เลยวางแผนว่าอาจจะมีจะทำครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆ
โอ้ครับครับโอ้ผมผมดีใจครับ
โครงการนี้ ครับผม
เอ่อผมอาจจะมีโอกาสได้ติดตามอาจารย์ไปเบิ่งอีกว่ากลุ่มอื่นสิเป็นจังได
ครับ โดยโดยที่มี ชมรมผู้สูงอายุ บ้านไซมูลบ้านหัวดอนหมู่ที่เก้านี่เป็นต้นแบบ
โอ้เป็นต้นแบบอ่ะ
เป็นต้นแบบครับ
ครับโอ้ดีใจดีใจครับดีใจน้ำพี่น้องตำบลทรายมูลเฮาครับ
เป็นต้นแบบนำร่องเลยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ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 ขอบคุณครับ ครับพี่น้อง นั่นก็เป็นอาจารย์ของตำบลทรายมูลเฮาได้ครับ อาจารย์มือพิณตำบลทรายมูลเฮามีหลายๆท่านนะครับ นี่ยืนอยู่นี่ก็แม่นนี่ครับ ครับยืนอยู่นี่ก็แม่นนี่ก็ อ้าวอันนี้เป็นสุภาพสตรีที่เพิ่น
หัวมันมามันมาที่
มักดนตรีนะครับ เอ่อเพิ่นอยู่น้ำวงกองเหย้าตำบลทรายมูลเฮานี่นะครับอ่าไปเบิ่งพี่น้องเฮาตั้งใจเฮ็ดเนาะครับเนาะ ก็อาจจะเสียงดังนั่นนะครับบ่ได้ยินปานใดครับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นบ้านเฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นี่ครับ เนี่ยอีกท่านหนึงนะครับ วิธีการเฮ็ดครับ อันนี้เป็นฝาปิด อันนี้เรียกฝาปิด อ้าวขอบคุณเนาะครับเนาะเอาซ้ำนี่ก่อนครับผม